สวัสดีครับ ดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาเข้าสู่ช่วงแกะกล่องเล่นกันอีกแล้วนะ ก็สำหรับรายการแกะกล่องเล่นของเราวันนี้นะครับ กล่องที่เราจะมาแกะเลยก็คือนี่ครับ และนี่คือนาฬิกายูกิโอที่ได้รับความร่วมมือกับผู้ผลิตนาฬิกาชั้นนำของญี่ปุ่นอย่าง Seiko โดยมีโมเดลต้นแบบเป็น Blue Eye White Dragon และ Red Eye Black Dragon สีโดยรวมจะขึ้นอยู่กับสีลำตัวของมังกร และโมเดลมังกร Blue Eye White Dragon ที่มีสีขาวอันสูงส่ง ส่วนโมเดลมังกรดำตาสีแดง Red Eye นั้นสื่อถึงความดำแบบลูกผู้ชาย มีจุดที่เป็นเอกลักษณ์ในการทำงาน collab ร่วมกัน ตรงดัชนีตัวเลขของมังกร Blue Eye White Dragon และ Red Eye Black Dragon แต่ละตัวจะเป็นรูปดาวตามเลเวลของตัวละคร และทรงกลมยังประดับไปด้วยดัชนีที่มีรูปร่างคล้ายเล็บของมังกรด้วย ตัวแป้นหมุนด้านซ้ายและขวายังเป็นแป้นหมุนสีที่ถูกจัดเรียงเพื่อแสดงดวงตาสีฟ้าและสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมังกรทั้งสองด้วย รวมถึงหน้าปัดด้านล่าง เป็นหน้าปัดที่ผ่านการฉายรังสีที่สวยงาม ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับพายุแห่งการทำลายล้าง และกระสุนเปลวไฟสีดำที่เป็นท่าไม้ตายของมังกรทั้งสองตน และนอกจากนั้นเนี่ยด้านล่างยังมีสัญลักษณ์ Seiko และมี serial number ที่แสดงถึงความ limited จำกัดแค่ 300 เรือนในโลกครับ นี่ก็คือเป็นนาฬิกา Seiko นะครับ ที่เขา collab ร่วมกับทางยูกิ Duel Monster ครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 44,000 เยนครับ แล้วก็จัดจำหน่ายภายใต้โมวิผลิตที่ญี่ปุ่นจริงๆนะครับ อันนี้ย้ำจริงๆว่าผลิตที่ญี่ปุ่นจริงๆ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆนักสะสมหลายคนเนี่ย บางครั้งเห็นสินค้า limited หรือว่าสินค้าแบบแนว luxury อะไรเงี้ยจะมีความระแวงสงสัยว่าเฮ้ยเขาผลิตที่ญี่ปุ่นหรือว่า จะเป็นผลิตที่ประเทศอื่นๆ แบบที่เราคุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเขาเนี่ยชัดเจนนะครับว่า made in Japan แล้วก็จัดจำหน่ายภายใต้บริษัทชื่อดังอย่าง Movic สติกเกอร์การันตีนะครับ เวลาสินค้ายูกิโอหลายๆ สินค้าเนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์ตัวเนี้ยติดอยู่ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็นคลิปเหมือนรีวิวสั้นๆให้ดู เพราะว่าอันเนี้ยคือด้วยความว่าความ luxury ของมันมากๆเนี่ย เดี๋ยวผมแกะเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะเอาน้องเนี่ยกลับเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่กล้าใส่มาเดี๋ยวเรามาชมกัน เดี๋ยวหาทางก่อนว่ามันแกะยังไง ตรงนี้ใช่ไหมโอเค รุ่นที่ผมแกะอยู่นี่ก็จะเป็นรุ่น Blue Eye นะ อันนี้มี warranty จากทางการันตีจากทาง Seiko นะครับ ให้เรา นี่เห็นไหม This guarantee is valid only in Japan แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษแข็งเฉยๆ save มาสำหรับ save กระดาษให้อยู่ในคงสภาพเดิม แล้วก็อันนี้ก็มีอุปกรณ์ไว้สำหรับปรับสายให้เราด้วยนี่ครับเรียกว่าสะดวกสบายครบ ให้เราสามารถปรับสายได้เองนะ ไม่ต้องพึ่งช่างนาฬิกาปรับสายให้เพราะบางทีเราให้เขาปรับสายให้มันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือปรับสายได้เองเลย มาครับ อันนี้คือหน้ากล่องของ Blue Eye เนี่ยก็เป็นกล่องสีขาวนะครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของตัว Blue Eye เลยปึ๊บประมาณนี้ สวยมาก คือผมเป็นคนชอบแบบสีฟ้ากับสีขาวอยู่แล้วไง ตอนแรกก่อนจะซื้อก็ยังลังเลนะ เพราะว่าเดิมทีอะคือผมอาจจะชอบตัวละคร Red Eye มากกว่า Blue Eye แบบนิดนึง แต่ว่าด้วยสีของนาฬิกาเนี่ย ก็เลยตัดสินใจเลือก Blue Eye ดีกว่า เพราะว่าชอบสีของ Blue Eye มากกว่า ก็จะมีคุณผู้ชมเห็นดาวไหม8 ดาวตามเลเวลของการ์ดไง ถ้าเป็นอย่างของ Red Eye ก็จะเป็น 7 ดาว แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่พูดถึงนะครับว่ามันคือเหมือนคล้ายๆเขาทำเป็น texture ให้ดูอันนี้คือเขี้ยวไม่ใช่เขี้ยวสิ อันนี้คือเล็บของมังกร อันเป็นเอกลักษณ์ของตัว limited รุ่นนี้ แล้วก็มีเนี่ยมีเขียน Yugioh มีเขียนมีตัวเลขเข็มวินาทีนาทีอะไรอย่างเงี้ยมีครบเลยนะ คือก็สมราคามากๆนี่อันนี้ส่วนนี้ก็ไว้เดี๋ยวเรามาปรับสายกัน โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นแฟนยูกิหรือว่าเป็นคอสะสมนาฬิกานะครับ ก็ยังไงคอมเมนต์สามารถพูดคุยกันได้ โดยส่วนตัวผมอะผมเป็นคนชอบอนิเมะอยู่แล้ว แล้วก็มีอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับอนิเมะแบบนี้ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย มันพลาดไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเราเก็บกลับเข้ากล่องเหมือนเดิม นี่ ตั้งโชว์งี้ นั่นแหละฮะ ก็ยังไงฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยในการทำคลิป EP แกะกล่องในต่อๆไปนะครับ แล้วก็มาชมว่าเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะมาแกะอะไรกันต่อสำหรับ EP นี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ